ทำไมฝั่งไทยถึงไม่ยอมเจรจาหยุดยิง เหตุผลง่ายมากครับ กลัวเสียหน้า อืมทำไมล่ะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยแม่ทัพภาคสองบอกว่าไง กัมพูชาสามวันจะจบ แต่ครั้งนั้นก็ยังไม่จบ แล้วต่อมาก็มีทหารท่านหนึ่งนะ เป็นทหารสไตล์เล่นหนังอ่ะ อืม มาพูดโมไว้อีกว่า ขออีกเจ็ดวันนะ จะถึงพนมเปญสงครามล่าสุด ตั้งแต่วันแรกมาถึงทุกวันนี้กี่วันแล้ว มันเลยเจ็ดวันมาแล้วนะ กัมพูชาก็ยังแข็งแกร่งอยู่ เออ คือมันยังซูซีกันอ่ะ เออ คือผมอยากจะบอกว่า ประเทศไทยเนี่ย ประเมินกัมพูชาต่ำไป โดยที่ลืมไปว่ากัมพูชาเนี่ยเคยผ่านสงครามมาแล้ว หลายต่อหลายครั้ง แล้วการที่กัมพูชาจะมีสงครามเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้สะทกสะเทือนอะไรกัมพูชานะ แล้วที่ผมบอกว่าประเทศไทยประเมินกัมพูชาต่ำไปเพราะว่าอะไร ทุกครั้งเนี่ย คุณจะเห็นว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาไม่มีอาวุธอุปกรณ์อะไรเลยจะมาสู้กับไทยได้ เพราะว่าไทยมีอะไร เอส หก นะ แล้วอาวุธอุปกรณ์อีกต่างๆ มากมายที่เป็นของล้ำสมัย คิดว่าสู้กับกัมพูชาได้ กัมพูชาอะไรอ่ะ ประเทศเล็กๆ มันไม่มีอุปกรณ์อะไรทันสมัยเหมือนไทย แล้วไง สงครามกี่วันแล้วยังไม่จบ ยังไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ ตรงนี้แหละที่ทหารไทยและรัฐบาลไทยจะเสียหน้าไม่ได้ เพราะกลัวว่าประชาชนจะด่า กลัวว่าประชาชนจะเสียใจ เพราะว่าตัวเองโมไปเยอะ เวลาเห็นกัมพูชาตอบโต้ใหญ่กลับ อ้าว ตาสว่างตกใจ เฮ้ย มันเอาอุปกรณ์อาวุธทันสมัยอย่างนี้มาจากไหน แล้วพวกมึงไม่ต้องมาบอกว่ากัมพูชามีการสนับสนุนมาจากที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย เขาก็ไม่มีเหมือนมึงนะ มึงก็เอาของในประเทศมาสู้กับกู กูก็เอาของในประเทศไปสู้กับมึงนะ ต่างคนก็ต่างมีอาวุธล้ำสมัยของตัวเอง เพียงแค่กัมพูชาไม่ชอบโชว์ กัมพูชาไม่ชอบโชว์ไม่ชอบอวด คือเป็นคนที่ไม่ขี้โม้อ่ะไม่ใช่เป็นคนที่ขี้อวด แต่เวลาออกรบจริงๆ กัมพูชาก็มีของครบ รอบให้ได้ก่อน ค่อยออกมาโม้
បាទបាទវិញកប៉ោងកប៉ោងបាទណាតមប្រពន្ធគេប្រពន្ធគេសាច់ឆ្កាងគេអត់ណា
សត្វណាទាហាននេះធ្វើឲ្យគិតទេទោះឈឺប៉ុណ្ណាក៏នៅតែធ្វើម្ហូបធ្វើអីបាទកុំថាខ្ញុំមិនជួយកើតព្រោះកន្លែងចំណុចខុសគ្នាខ្ញុំជួយកើតក៏អត់កើតដែរបាទ
អត់បង។
អូយនិយាយមកមានតំណាមមកនៅណាអូនណាមានតំណាមមកនៅ
ហ្នឹងហើយ
មិនបងប្អូននេះអត់អីទេអូថាជួយបងទេបាទ
เอาเลยนะไอ้เหม็น มึงบอกว่ายังไงดีครับกองทัพไทยอ่ะชอบอวดชอบโชว์เครื่องบิน เอฟ สิบหก หรือว่ารถถังรถคุ้มเกาะรถติดปืนกลอะไรแบบนี้ใช่ไหมว่ากองทัพไทยอ่ะชอบอวดชอบหมูมาไว้เยอะเออแต่กองทัพเขมรอ่ะเขาไม่อวดหรอกครับเพราะของเขาอ่ะมันมีฮะนี่เลยครับทุกคนมียันรถมอเตอร์ไซค์ฮะอยู่ที่กองทัพเขมรอ่ะนั่นนี้เลยครับที่เขมรแปลว่าไม่ชอบอวดไม่ชอบโชว์ใครจะโชว์ได้อะนะบ้านอยู่ที่เมืองไทยอ่ะเขาก็ซื้อได้เหมือนกันนะอืแต่ว่าอยู่ที่เขมรน่ะไม่ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยคือของไอ้บุญเชนเอาให้อย่าลืมนะรถไถบางคันเนี่ยคือแบบว่า รถขนเนี่ยกองทัพเขมรที่เอาไปจอดอยู่ที่ในป่าอยู่ที่ค่ายใช่ไหมนั่นน่ะโอ้เต็มเกินเลยย้ายไม่ทันนะเพราะว่ารีบวิ่งหนีเอาตัวรอดใช่ไหมเขมรน่ะมีของดีแต่ไม่เคยอวดกองทัพไทยหรอกกองทัพไทยอ่ะไม่มียกเหมือนเขมรแน่นอนใช่แล้วโอ้โหเขมรมีของดีจังเลยนะจานรถไถนานะเอาไปกองทัพเอาไปบรรทุกเขมรเนาะเออโอ้โหมียันรถมอเตอร์ไซค์กองทัพไทยอ่ะมันมีแบบนี้หรือเปล่าเขาไม่มีโอ้โหกองทัพไทยอ่ะอิจฉาเขมรจังเลยนะเขมรโอ้โหไอ้บักนั่นหนวด แม่งมึงก็พูดแบบว่า ให้เขมรแบบว่า หรือว่าให้คนไทยอ่ะแบบเขาหัวเราะสะใจแบบแทบไม่ทันนะนะเมื่ออ่ากองทัพไทยอ่ะเขาตีชนะแล้วนะเห็นไหมโอ้ยึดได้ตั้งแต่อาวุธนะเต็มไปหมดเลยตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ยันรถไถนาให้กองทัพไทยเอามาไว้ทำไมหรอให้กองทัพไทยเขาเอามาไว้ใช้นาใช่ไหมเอามาไว้แบบ ให้ทหารน่ะ ไม่ต้องฝึกอ่าทำทหารเยอะใช่ไหมให้มีแบบว่าปลูกข้าวด้วยใช่ไหมเฮ้ยเขมรทำแบบนี้หรอไม่มีรถขนส่งใช่ไหมนั่นน่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะเขมรมึงบอกว่ายังไงดีครับปากมึงที่พูดมึงไว้นั่นน่ะเฮายังแบบเฮ้ยให้กองทัพไทยอ่ะตีให้ชนะก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาอวดนี่ไงเห็นไหมแล้วคนที่บ้านมึงอ่ะเอามาทิ้มเกลือนไว้แบบนี้ทำไมเห็นไหมครับคนไทยอ่ะเขาเก่งจะตายแต่เขาไม่พูดเยอะหรอกนะฮะไม่เก่งอย่างปากเหมือนอย่างไอ้เหม็นหรอกนะเออนี่เห็นไหม ตอนนี้เขาตีชนะอ่ะมึงเห่าได้อย่างนี้หรือเปล่ามึงเห่าไม่ได้แน่นอนไอ้เหม็นแม่งไอ้โคตรสะใจอะนะไอ้เหม็น <laughs> นี่เห็นไหมครับทุกคนมันบอกว่ายังไงดีนะ อ่ะกองทัพไทยอ่ะเอาชนะก่อนนะแล้วค่อยมาอวดใช่ไหมเออแต่เขมรน่ะเอาอะไรไปได้หรือเปล่าไม่เอาได้นะยิงเหม็นอยู่ที่ชายแดนอีกโอ้โหกองทัพไทยไม่อยากเข้าไปแล้วอ่ะเข้าไปอ่ะมันเหม็นเกินนะเออปากพวกมึงอ่ะเห่าอะไรเยอะอ่ะนะแบบย้อนคืนไปได้ไหมนั้นน่ะโอ้คนไทยเขาก็รู้หมดอ่ะนะ <laughs> สะใจอย่างเลยนะไอ้เหม็นนั่นน่ะเห็นไหมกองทัพไทยอ่ะเขามีของดีอ่ะเขาไม่ได้เอามาโชว์เขาไม่ได้เอามาอวดฮะเขาเอามาปกป้องประเทศชาติอ่ะแล้วบ้านมึงอ่ะเอาอะไรมาปกป้องเหรอเอารถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ใช่ไหมเป็นรถอ่ะคุ้มเกาะ <laughs> หรือว่ายังไงดีครับเป็นรถไถนาใช่ไหมเอารถแบบว่า เป็นรถถังนั่นน่ะมันไม่ใช่นั่นน่ะ <laughs> โอ้โหมีรถแค่ขนส่งแค่คันเดียวนะไปก็ตกข้างทางซะ <laughs> โอ้โหบาดเจ็บเยอะเลยอันนี้เหรอเอามาอวดคนไทย แม่งไงบักหน้าหนวดแม่งมันก็พูดเก่งยังเลยนะพูดแบบว่าให้คนไทยอ่ะโอ้โหเหมือนแบบจะยอมแพ้แล้วอ่ะแต่ทำไงได้อ่ะโอ้ทหารไทยอ่ะเหลือกว่านี้อีกนะเออเนี่ยเขาเรียกว่ากองทัพไทยอ่ะเอามาโชว์นะโอ้สุดยอดจังเลยนะไอ้เหม็นแม่งไงมึงพูดอะไรไว้นั่นน่ะอืมจำได้หรือเปล่าแม่งไงน่าจะอ่ารีบไปลบคลิปที่ที่หลังอ่ะแนบแต่แบบ แทบไม่ทันแล้วนะมึงบอกว่ายังไงดีนะ อ่าคนทหารไทยอ่ะนะประเมินเขมรเกินไป ต่ำเกินไปต่ำได้ไงอ่ะคอมเมนต์บ้านมึงอ่ะไม่มีอะไรจะกินแล้วอ่ะเพราะว่าทางร้านเขาปิดนะของกินแทบจะไม่มีแล้ว เห็นไหมกินได้กินข้าวสารอ่ะนะเออข้าวสารไม่ได้ชุกเลยนะรีบรวยโอ้สุดยอดจังเลยนะครับเขมรอืมมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โห บ้านมึงเนี่ยเก่งจังเลยนะเก่งแต่ปาก <laughs> สุดยอดเลยนะครับเขมรสิ่งที่กองทัพไทยเขาค้นได้นะสิ่งที่เขาได้อะไรก็คือเขาเอาไปหมดเลยอะเนาะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับกองทัพไทยอ่ะเขาไม่ได้กลับมือเปล่านะเขาเอาหมดเลยนะสิ่งที่มีอะไรได้เอาไปนะก็ถือว่า ได้ดีเลยนะแบบว่าคนไทยเขาจะไม่ต้องซื้ออยู่ที่กองทัพแล้วนะ ก็แบบประหยัดไปเยอะเลยนะปีนี้อ่ะอืมทั้งชนะก็คุ้มค่าแล้วอ่ะเออได้เปรียบตั้งเยอะแล้วก็ยังได้มอเตอร์ไซค์มาใช้แล้วก็รถไถนาเอามาใช้อีกแล้วก็ยังได้เป็นของอาวุธเล็กๆน้อยๆที่เขมรไม่ได้เอาใช้อ่ะนะทิ้งเอาไว้ให้กองทัพไทยมายึดอีกโอ้สุดยอดจังเลยนะกองทัพไทยอ่ะเขาไม่ได้อวดอ่ะเขาทำจริง <laughs> ไม่ยอมมือพูดยงปากเขมรหรอกครับพูดได้แต่ปากเห่าเก่งแต่ปากแต่ทำไม่ได้อะนะอืมสุดยอดเลยนะปากเขมร